สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนึงนะครับ กับการทอดกฐิน ซึ่งมีรายละเอียดขั้นตอนเยอะเลยนะครับ คราวที่แล้วพูดให้ฟังในเรื่องของการทอดกฐินที่ไปพิมพ์ฎีกา ฎีกาเสร็จเรียบร้อยแล้วไปแจกจ่ายหน่วยงานส่งให้ผู้ที่จะร่วมทอดนะครับ รวมถึงไปตั้งพุ่มกฐินว่าจะทอดกฐินที่นี่ที่นี่นะครับ ตั้งพุ่มกฐินกี่ที่ ตั้งพุ่มที่ร้านค้ากี่ร้าน หรือว่าตั้งที่ไหนบ้างนะครับ ก็ต้องจดทำลิสต์บัญชีไว้นะครับ เมื่อไปตั้งพุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าภาพทำไงต่อ เจ้าภาพก็ต้องมาเตรียมเรื่องของอัฐบริขารบริวารกฐิน ซึ่งมีเยอะมากนะครับ บางทีบางท่านอยากจะเตรียมถึง สี่สิบ รายการ ห้าสิบ รายการ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าจะเตรียมมากน้อยขนาดไหนนะครับ วันนี้จะยกบางรายการมาให้ให้ดูว่า เอ่อ ต้องต้องเตรียมรายการอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกที่จะต้องเตรียมครับ ผ้าไตรจีวร แน่นอนว่าผ้าไตรจีวร ไตรเดียวเท่านั้นนะครับ ไตรเต็ม เป็นผ้ากฐิน ผ้ากฐินมีแค่เพียงผ้าไตรจีวรนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นเรียกว่าบริวารกฐินทั้งหมดเลย แล้วผ้าไตรจีวรต้องเตรียมยังไงอีก เจ้าภาพต้องสอบถามหรือว่าถ้ามีเบอร์โทรก็โทรเลยนะครับ โทรหาหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดนี้ หลวงพ่อสูงขนาดไหน ห่มผ้ากี่เซนนะครับ เช่นหลวงพ่อสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ใช้ผ้า หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ เผื่อไว้อย่างน้อย สามสิบ เซนครับ เพื่อเวลาห่มคล้องผ้าแล้วก็จะมายาวๆมาตรงนี้นะครับ หรือเวลาห่มคลุมห่มดองอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องเผื่อไว้ วัดที่จะไปทอดนั้นใช้จีวรสีอะไร สีแก่นขนุนหรือไม่ สีพระราชนิยมหรือไม่ หรือว่าสีส้มนะครับ อันนี้อยู่ที่วัดนั้นๆครับ วัดป่าหรือว่าวัดบ้านหรือว่าวัดเรียนครับ ก็ไปสอบถามหลวงพ่อวัดนี้ห่มจีวรสีอะไร หลวงพ่อสูงขนาดไหน ใช้จีวรขนาดไหนนะครับ ผ้าก็จะมีทั้งผ้ามิสลิน ผ้าธรรมดา ผ้าป่าน ผ้าโทเลต่างๆเหล่านี้นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับ ตั้งแต่ แปดร้อย เก้าร้อย ขึ้นไปนะครับ จนถึง สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับ ต้องเป็นไตรเต็มนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นบริวารครับ เช่นผ้าไตรคู่สวด สองไตร แล้วก็พานแว่นฟ้า มีหรือไม่ที่วัดมีหรือไม่ถ้าไม่มีก็ ซื้อจากร้านนะครับเป็นแบบพลาสติกหรือว่าเป็นแบบอลูมิเนียมก็ว่าไปนะครับแต่ส่วนใหญ่บางทีบางท่านก็ ขอยืมจากวัดนั่นแหละเพราะวัดนั้นๆส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ถ้าไม่มีก็ ซื้อใหม่ครับราคาพอสมควรเหมือนกัน หลักพันเหมือนกันครับ นอกจากนั้นหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้ว ตาลปัตรย่าม หมอนที่จะต้องปักเนี่ยทำอย่างไร ก็จะมีอยู่หลายแบบครับเช่นใช้ตราวัดหรือไม่ นะครับถ้าใช้ตราวัดก็ต้องมีบล็อก ต้องไปสั่งบล็อกที่ร้าน แต่ละร้านก็แตกต่างกันไป ถ้าจะสั่งทำบล็อกนะครับต้องสั่งทำอย่างน้อยหนึ่งเดือน อย่างน้อยนะครับหนึ่งเดือนเพราะว่า ช่วงเทศกาลทอดกฐินแต่ละวัด สั่งทำหมดเลย แต่ถ้าเอาทั่วไปไม่ใช้บล็อกไม่อะไรเนี่ย งานไม่เร่งด่วนไม่อะไร ก็สามารถที่จะไปซื้อได้เลยที่ระลึก ในงานทอดกฐิน แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าจะสั่งทำบล็อก ค่าบล็อกก็แตกต่างกันครับถ้าทำสิบอันไม่คิดค่าบล็อกแต่ถ้าทำหนึ่งอัน คิดค่าบล็อก ค่าบล็อกก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย แพงขึ้นไปอีกครับดังนั้นต้องวางแผนดีๆสำหรับเจ้าภาพนะครับหมอน ย่ามตาลปัตร ย่ามก็มีทั้งผ้าไหมผ้าซาติน หรือว่าผ้าอีกหลายๆผ้านะครับเนื้อแตกต่างกันไปหมอนก็เช่นเช่นเดียวกัน สามอย่างนี้ที่ต้องอาจจะต้องปักนะครับถ้าจะปักต้องรีบไปสั่งร้าน แล้วก็ต้องไปดูร้าน แต่ถ้าวัดนั้นเคยปักเคยอะไรมาแล้ว ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเคยใช้ตราวัดนี้ สั่งที่ร้านใด กลับไปร้านเดิม บล็อกยังอยู่ไม่เสียค่าบล็อกสั่งด้ามเดียวก็ได้อันนี้ไม่เสียค่าบล็อก สามารถ สั่งได้เลยแล้วก็ง่ายต่อการผลิตเพราะว่ามีบล็อกอยู่แล้วไม่ต้องสร้างบล็อกขึ้นมา ถ้าจะทำนะครับแต่ถ้าไม่ทำก็ทั่วไปที่ระลึกในงานทอดกฐิน ด้ามไม่กี่ร้อยบาทนะครับหมอนก็ไม่กี่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ส่วนย่ามก็ประมาณห้าร้อย หกร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ครับราคาแตกต่างกันไปอยู่ที่ว่า ปักหรือไม่ปัก ถ้าไม่ปักก็ถูกลงมาหน่อย สองร้อย สามร้อย ก็มีนะครับ สำหรับบริวารกฐิน ครับขาตั้งตาลปัตร ก็จะมาพร้อมกับตาลปัตรด้วย ถ้าเราสั่งนะครับถ้าไม่สั่งก็ไม่มีนะฮะ นอกจากนั้นบาตรครับ บาตร เป็นบาตรสแตนเลสหรือว่าเป็นบาตรดำ ก็อยู่ที่ว่าเจ้าภาพประสงค์จะ ถวายแบบใดนะครับ นอกนั้นก็เป็นที่นอนนะครับชุดที่นอนนะครับก็ไม่ต้องเอา สูงเอาใหญ่มากนะครับต้องดูในเรื่องของ การไม่ผิดพระธรรมวินัยนะครับ เสื่อรองเท้าปิ่นโตเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องโยธา ใช้ด้วยเหมือนกัน ก็ให้หลวงพ่อได้กวาดวัดได้เป็นเครื่องมือช่างนะครับถ้วยโถโอจานที่จะ ร่วมทำบุญอยู่ที่ว่าเจ้าภาพต้องการแบบไหน บางทีเจ้าภาพบอกว่า อยากจะทำบุญโอ้พอญาติพี่น้องรู้ มาแย่งกันเป็นเจ้าภาพอันนั้นอันนี้เลยนะครับเจ้าภาพหลักขอจองคือผ้าไตรเท่านั้นครับนอกนั้นบริวารเนี่ยบางทีไม่ได้ออก เป็นเจ้าภาพเลยนะครับ ญาติพี่น้องจองหมด เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องยุทธโยธาอะไรต่างๆจองหมด คนที่อยากร่วมทอดกฐินมีเยอะนะครับ และที่สำคัญก็คือธงกฐิน ธงกฐินนี่โอ้มีความสำคัญนะครับ ธง กฐิน เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งในการทอดกฐินนะ โดยปกติทั่วไปแล้ว หลังจากทอดกฐินแล้ว ธงก็จะปักอยู่หน้าวัด เป็นการบอกว่า วัดนี้มีเจ้าภาพทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จะได้ไม่ต้อง มีเจ้าภาพมาทอดกฐินนะครับ ถ้า มีเจ้าภาพมาทอดกฐินอีกพระก็รับกฐินอีกไม่ได้นะครับแม้ว่า เจ้าภาพจะบอกว่าดิฉันจะมาถวายทอดกฐินที่วัดนี้ หนึ่งล้านบาทโอ้หลวงพ่อก็รับไม่ได้ เพราะว่าทอดกฐินไปแล้ว หรือว่าถ้าจะรับกฐินแบบนั้น ถามว่ารับได้ไหม รับได้ครับ แต่อานิสงส์ไม่เกิด เพราะกฐินทอดไปแล้วจะมาบอกญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพว่าโอ้คุณโยมมาถอนกฐินของคุณโยมไปได้ไหมพอดีมีเจ้าภาพมาถวายกฐินหนึ่งล้านบาท ไม่ได้ครับทอดกฐินไปแล้วถอนไม่ได้ นะครับจะรับได้ก็เป็นเพียงผ้าป่าเท่านั้นครับเป็นผ้าป่าหางกฐิน นี่เป็นเรื่องของกฐินนะครับที่กำหนดระบุไว้ชัดเจน นะครับ และเรื่องบริวารกฐินอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่า เราจะต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่ จะเริ่มในการประกอบพิธีวันงานครับ ซึ่งแล้วแต่ว่าจะเตรียม มากน้อยขนาดไหน อยู่ที่เจ้าภาพครับ บางเจ้าภาพก็โอ้เตรียมอลังการมากนะครับมีขบวนแห่แหน มีการ ยกในเรื่องของบริวารเนี่ยเยอะมากเลย อันนี้อยู่ที่เจ้าภาพประสงค์และก็ศรัทธา ในเรื่องของการประกอบพิธี นี่เล่าให้ฟังในเรื่องของการ เตรียม ผ้ากฐิน และบริวารกฐิน สำหรับวัดลาดนะครับ ส่วนวัดหลวงนั้น วัฒนธรรมจังหวัดจะแจ้งมาให้ ไปรับ สิ่งของพระราชทานนะครับทั้งผ้าไตรพระราชทานตาลปัตรพระราชทานหมอน เครื่องใช้ไฟฟ้า รวมถึงเครื่องอัฐบริขาร วัฒนธรรมจังหวัดจะนำมามอบให้หรือว่าโทรให้เจ้าภาพ ไปรับ ไปรับพระราชทาน บางทีก็รับพระราชทานที่จังหวัดบางทีก็ไปรับพระราชทานที่กรุงเทพมหานครนะครับ นี่เป็นสำหรับวัดหลวงนะ เอามาให้ดูทั้ง วัดหลวงและวัดราชในเรื่องของการเตรียม ผ้ากฐิน และบริวารกฐินครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ